ครับโค้ชครับโค้ชดานโญ่นะฮะ ให้เด็กๆลูกทีมหยุด ยาวเหมือนกันนะ
ใช่ก็หยุดยาวเพราะว่า นักบอลเราเขาก็ทำงานมาแบบหนักมากเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเราแข่งวันเสาร์วันพุธอะ
อืมอืม อืม
เขาทำงานหนักมากมันเราปล่อยให้เขาไปแบบ มีความสุขกับครอบครัว family แล้วก็ให้กลับมาฟิตฟิตหน่อย
Family อืม
ให้กลับมาเต็มที่ประมาณนั้น
ครับแล้วพอหยุด หลายวันเนี่ยโค้ชดานโญ่ไปไหนฮะ
จริงๆสโมสรอะไรคุยกับ
<chuckles>
คุณพ่อกับ
อ๋อ
ผมไปพักที่นู่นน่าจะ2 วันหรือ3 วันนี่แหละแล้วก็กลับมา
อา ครับ
ครับ
ยูจะขับรถไป
ใช่จะกลับรถไปเพราะว่าอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่เราก็เป็นพื้นที่ที่ส่วนตัวว่าไงคิดว่าน่าจะไม่น่ามีปัญหาเรื่องโควิดครับต้องระวังด้วยครับ
อา อา อายูจะได้ไปพักผ่อนด้วย
ใช่ใช่ต้องไปพักผ่อนด้วยครับ
อาครับ Happy New Year แฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนิดหนึ่งเรื่องของการขับรถเดินทางด้วยออกต่างจังหวัด
ใช่แต่ตอนนี้อยากบอกเขาว่าเขาต้องระวังอะเรื่องโควิดอะตอนนี้เราไม่รู้
อืม
<laughs> ใครติดใครไม่ติดอะบาจะเดินทางไปไหนก็ต้องระวังเดินทางไปไหนก็ต้องแบบดูแลตัวเองดีๆด้วยเพราะว่า
อืม อืม
เรื่องโควิดเป็นสิ่งเรื่องอันตรายอ่ะอันตรายมากเราอยากทุกคนมีความสุขวันปีใหม่นี่อะมันเราไม่อยากให้คนไปติดโควิดอ่ะ
อืม อืม
แน่นอนเขาไม่ได้มีความสุขแน่นอนเขาจะเครียดมาอยากให้ทุกคนระวังแล้วก็แบบเดินทางดีๆด้วยครับ
อืม ครับ Happy New Year นะครับ
Happy New Year คนเชียร์เมียงตรงแล้วก็ประเทศไทยด้วยแล้วก็ อยากให้แบบบอกคนเชียร์แบบสู้ต่อไปเพราะว่าตอนนี้เขาเข้ามาดูบอลไม่ได้มาต้องสู้ต่อไปเดี๋ยวทุกอย่างจะกลับมาดี
อืม อืม ครับ
Happy New Year ครับ
ปีหน้าเมืองทองก็จะดีขึ้นกว่านี้
ใช่แน่นอนแน่นอนเพราะว่าดูผู้เล่นของเราเราก็ดูผู้ใหญ่เขาพยายามจะเปลี่ยนบางเรื่องพยายามจะทำบางเรื่องให้สโมสรดีกว่าเดิม
อืม อืม
เราเชื่อเขาอยู่แล้วก็เขาเชื่อเราด้วย
อืม
เราจะใส่เต็มที่ให้เขาแน่นอนนะครับ
โอเคครับ